กัมพูชายิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ทำชาวบ้านเจ็บสามคน ทหารอากาศส่ง F สิบหก ถล่มฐานบก.เขมร วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ศูนย์แปดจุดสองศูนย์ น ฝ่ายกัมพูชาได้เปิดฉากยิงเข้ามาบริเวณตรงข้ามฐานปฏิบัติการ ทางทิศตะวันออกของปราสาทตาเมือน ในระยะประมาณ สองร้อย เมตร เวลา เก้าจุดสี่ศูนย์ น เฟซบุ๊กกองทัพภาคที่สอง รายงานสถานการณ์เพิ่มเติมว่าทางฝ่ายกัมพูชาได้ใช้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงจากฐานยิงเขาแหลมตกใส่ปราสาทโดนตวน จังหวัดศรีสะเกษ เวลา เก้าจุดสี่เจ็ด น เกิดการปะทะทุกพื้นที่ จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดศรีสะเกษ เวลา ศูนย์เก้าจุดห้าห้า น ทหารกัมพูชายิงใส่พื้นที่ชุมชน บริเวณศูนย์พัฒนาพื้นที่ชายแดน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ เวลา สิบจุดห้าหนึ่ง น เครื่องบินขับไล่ F สิบหก จำนวน หก ลำ เตรียมตอบโต้ พื้นที่ช่องอ่านม้า จังหวัดอุบลราชธานี เวลา สิบจุดห้าแปด น เฟซบุ๊กกองทัพบกภาคที่สอง รายงานสถานการณ์ว่า F สิบหก ยิงแล้ว บก.พลน้อย สสนแปด บก.พลน้อย สสนเก้า ของกัมพูชาถูกทำลาย เวลา สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น เฟซบุ๊กกองทัพภาคสอง ออกถ้อยคำประณามระบุว่า กัมพูชาไร้มนุษยธรรม ใช้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด โจมตีพื้นที่พลเรือนของไทย จรวดตกใส่ปั๊มปตท.บ้านผือ อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ นักเรียนและประชาชนบาดเจ็บจำนวนมาก เวลา สิบเอ็ดจุดสามเจ็ด น กองทัพภาคที่สอง ระบุข้อความว่ากระเช้าขึ้นภูมะเขือของทหารกัมพูชา ถูกทหารไทยทำลายแล้ว เวลา สิบเอ็ดจุดห้าสี่ น กองทัพภาคที่สองระบุว่ากัมพูชาโจมตีโรงพยาบาลในพื้นที่พนมดงรัก มีประชาชนได้รับบาดเจ็บสองราย